เรียนท่านประธานที่เคารพครับผมดนัย มหิพันธ์เพื่อไทยอำนาจเจริญครับท่านประธานครับ มาตรา 7เป็นเรื่องของ งบประมาณรายจ่ายของสำนักนายกรัฐมนตรีและหน่วยงานในกำกับ ที่จริงท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติได้อภิปรายในเรื่องที่ผม ที่จะนำเสนอก็คงไม่พูดในสิ่งที่มีผู้นำเสนอไปแล้วนะครับโดยเฉพาะเรื่องของ ความซ้ำซ้อนในภารกิจภาระหน้าที่ของหน่วยงานในกำกับ ซึ่งมีหลายหน่วยงานนะครับ ใน 27 หน่วยงานเนี่ย ก็ถือว่า เป็น หน่วยงานที่ทำงาน ซ้ำซ้อนแล้วก็จัดสรรงบประมาณก็ซ้ำซ้อนนะครับ ผมจะชี้ไปที่เรื่องแผนงานพื้นฐานด้านการปรับสมดุลและพัฒนาระบบบริหารจัดการภาครัฐ ท่านประธานครับ ใน 27 หน่วยงานของ สำนัก นายกรัฐมนตรีเนี่ย มี 12 หน่วยงานที่ มีแผนงานเดียวกันลักษณะเดียวกัน ทำไมการจัดสรรงบประมาณทำไมวิธีการงบประมาณถึงไม่จัดไว้ที่หน่วยเดียว ทั้งที่เป็นภารกิจเดียวกันนะครับ ถ้าดูจากตรงนี้แล้วเนี่ยจะเห็นว่าเงินเกือบ 2-3 พันล้านนะครับ ในภารกิจนี้ที่แตกออกไปเพื่อให้แต่ละสำนักได้เอาไปใช้อย่างอิสระ ทั้งที่งบประมาณเหล่านี้สามารถที่จะประหยัด นะครับ ตั้งไว้ในที่แห่งเดียวเพราะว่าเป็นแผนงานเดียวกัน อันนี้คือความซ้ำซ้อนที่เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็เห็นว่า สำนักนายกรัฐมนตรีการจัดทำงบประมาณแผนงานโครงการน่าจะมีการปรับในครั้งต่อไปและผมก็ได้เสนอตัดไว้ที่ 1.9% ครับ ซึ่งคิดเป็นเงินก็ประมาณ 2,474 ล้านบาทนะครับ ดังนั้นเนี่ย ในการจัดสรรงบประมาณ รายจ่ายประจำปีของสำนักนายกรัฐมนตรีจึงเป็นการจัดสรรงบประมาณที่ไม่เหมาะสมครับ ขอบคุณครับท่านประธานครับ